ก่อนจะออกไปผจญภัยกันพบกับน้ำหอมมนตราที่สายมูนั้นจะต้องมีผ่านการปลุกเสกทำพิธีฉีดแล้วหอมเพิ่มมหาเสน่ห์เรียกได้ว่าไม่ได้มีดีแค่เพิ่มเสน่ห์มนต์ขลังให้กายเท่านั้นยังมีความหอมละมุนที่ไม่ฉุนเพียงแค่ดมสัมผัสกระทบจมูกก็ทำให้คนรอบข้างนั้นหลงไหลมั่นใจในทุกๆการพบปะมีหลากหลายกลิ่นไม่ว่าจะเป็นมนตราสีม่วงอ่อนเพิ่มโชคลาภค้าขายเจรจามนตราสีม่วงเพิ่มโชคลาภเงินทองเมตตามนตราสีแดงมีลาภพารวยมหาเฮงและมนตราสีน้ำเงินโคตรพยัคฆ์สายนักรักก็มีข้อมูลการติดต่อปักหมุดไว้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับเอาล่ะครับเราไปลุยกันต่อเลย จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพวกท่านเลิศได้เข้าปะทะกับทาสกระสือแผนการของอากล้วยและทิ้งเกือบจะพังไม่เป็นท่าแต่ทว่าท่านเลิศก็ช่วยแก้สถานการณ์ได้ทันเขาเฉือนฝ่ามือของตนเพื่อให้โลหิตไหลออกมามันได้ผล ดูเหมือนว่าโลหิตของท่านเลิศมันจะดึงดูดพวกปีศาจได้ดี ปริศนาสายเลือดของชายมาดดียังไม่ทันได้ไขกระจ่างทว่าสิ่งน่าตกใจยิ่งกว่าคือทาสกระสือปีศาจตนนี้มันคือเพื่อนข้างห้องของอากล้วย ในยามใกล้รุ่งสางอันท้องฟ้าที่ยังคงมืดมิดอยู่ ชายทั้งสี่นั่งสนทนากันถึงเรื่องแปลกๆที่ตนนั้นได้พบเจอ เพื่อนข้างห้องของอากล้วยที่ตายไปแล้วอากล้วยก็เปิดใจเล่าหมดโดยไม่มีหมกเม็ดไว้สักประโยค ทิ้งอธิบายไปเรื่อยๆยิ่งสร้างความน่าสะพรึงให้ชายทั้งสาม ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกคนจีนเข้าไปนอนและพักผ่อนกัน เหลือทิ้งไว้แค่สี่คนเท่านั้นที่ไม่คิดจะหลับจะนอน บทสนทนามากมายที่ถูกเล่าตอนนี้ก็เริ่มหมดลงทำให้ทุกอย่างมันเงียบอากล้วยจึงเป็นคนเปิดบทสนทนาต่อไปโดยกล่าวถึงเลือดในกายของท่านเลิศเมื่อชายชาวจีนกล่าวออกมาเช่นนี้อีกครั้งบทสนทนาที่น่าสนใจก็เริ่มขึ้นต้องทำให้แต่ละคนจับจ้องสนอกสนใจไปที่อากล้วย ท่านเลิศจึงถามกับอากล้วยว่ามันมีอันใดอีกตนนั้นอยากรู้ใจจะขาดเรื่องต้นตระกูลของตน อากล้วยจึงบอกว่าทุกอย่างมันซ่อนอยู่ใต้กระถางธูปอันใหญ่ยักษ์ตรงนั้น อากล้วยกล่าวแล้วก็ชี้ไปโทมัสจึงพูดขึ้นมาว่า ชาวจีนนั้นแปลกดีนักเก็บซ่อนของล้ำค่าในขี้ธูปเหล่านั้นหรือ สิ้นคำของโทมัสอากล้วยท่านเลิศและทิ้งถึงกับส่ายหัวแล้วก็พูดว่า โอ้ยปวดกระบาลกับไอ้โทมัสเสียจริงขนาดพวกตนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ยังพอจะเดาได้เลยว่ามันไม่ใช่ในกระถางธูปแน่จริงหรือไม่อากล้วย ทิ้งพูดกับโทมัสปิดท้ายประโยคโดยหันไปถามอากล้วย ทางอากล้วยก็กล่าวว่ามันอยู่ใต้กระถางธูปนั้นเขาพูดพร้อมกับชี้ไปยังจุดที่ว่าทำให้โทมัสบอกกับอากล้วยว่าหากเช่นนั้นทำไมไม่ใช้ค้อนทุบหรือทำอะไรสักอย่างมันล่ะ คำพูดของชายฝรั่งทำให้ทิ้งและท่านเลิศตาโตมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะง่ายทว่าอากล้วยจึงพูดว่ามันไม่ง่ายเช่นนั้นเหตุเพราะเรายังไม่รู้ว่าใต้นั้นมันมีสิ่งที่จะตามมาหรือไม่ ถ้าไขกุญแจแล้วมันดันไปเปิดตรงอื่นล่ะ แล้วทุบไปมันจะเสียหายใช้งานไม่ได้จะทำอย่างไร อีกอย่างหนึ่งสถานที่นี้มันเป็นเหมือนกับบ้านทุบมันไปต่อให้ซ่อมดีแค่ไหนมันก็ไม่เหมือนเดิมอากล้วยกล่าวสิ่งที่ชายชาวจีนคนนี้พูดออกมามันก็มีเหตุผล ทำให้โทมัสเลิกสนทนาในความคิดแปลกๆออกมา การสนทนาด้วยความเพลิดเพลินหารือเรื่องต่างๆกินเวลาไปอีกพักหนึ่ง จนเริ่มมีแสงแดดของเช้าวันใหม่ทอมาอย่างลานว่าง และมันค่อยๆสาดแสงนำพาความอบอุ่นกระทบกายชายทั้งสี่ที่นั่งจับเจ่ากันไม่ไปไหน เช้าแล้วเหรอเนี่ยทิ้งกล่าวพร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือหัว ชายหนุ่มเหยียดตรงบิดตัวไปบิดตัวมาเมื่อยเสียจริง สุดท้ายเรื่องสยองของเมื่อคืนก็กลายเป็นอดีต เหนื่อยเหลือเกิน ทิ้งกล่าวออกมา ทุกคนต่างเห็นด้วยเมื่อเห็นแสงอาทิตย์เหล่านี้ อากล้วยผู้กำลังนั่งสลดท่านเลิศเห็นแล้วไม่สบายใจนัก ชายมาดดีจึงบอกกับชายชาวจีนว่าอดีตที่ผ่านไปเก็บไว้แต่สิ่งดีๆเหลือไว้แต่ความคิดถึงสุดท้ายเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอยู่ดี ท่านเลิศกล่าวพร้อมกับตบไหล่ของอากล้วย เขาอยากให้อากล้วยก้าวผ่านความเศร้านี้ไปให้ได้ และดูเหมือนว่าคำของท่านเลิศมันจะสื่อสารเข้าถึงจิตใจชายชาวจีนคนนี้อากล้วยเริ่มลุกขึ้นพร้อมกับกล่าวกับพี่น้องร่วมสาบานของตนว่า ขอโทษสำหรับพาทุกคนชวนคุยไม่ได้พักผ่อนทั้งๆที่ชวนให้ทุกคนนั้นมาพักผ่อนแท้ๆ อากล้วยกล่าวพี่น้องร่วมสาบานทั้งสามยิ้มออกมาไม่มีคำใดออกจากปากแต่อากล้วยนั้นรู้ดีว่าพวกเขาจะสื่ออะไร ใจทุกคนรู้สึกเช่นเดียวกันว่าไม่เป็นอะไร เพราะพวกเราคือครอบครัว ระหว่างที่อากล้วยกำลังซาบซึ้งในพี่น้องร่วมสาบานอยู่นั้น ท่านเลิศก็พูดขึ้นมาว่ามีเรื่องต้องไปทำอยู่ไม่ใช่หรือ สิ้นคำของท่านเลิศอากล้วยก็มีสีหน้างงงวยเล็กน้อยเขาพยายามคิดความหมายของท่านเลิศ ไม่ถึงอึดใจตาของอากล้วยก็โตขึ้นเข้าใจความหมายของท่านเลิศใช่แล้วอัฐิของอาแปะ วันนี้ตนต้องเอาไปลอยอังคารตามที่ตั้งใจเอาไว้ สิ้นความคิดของอากล้วยเขาก็ออกตัวเดินเร็วมุ่งตรงไปยังอัฐิในห้องของตนทันที ระหว่างที่อากล้วยไปเอาอัฐิทิ้งก็ชี้ไปยังโทมัสแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเอาไปฝังพร้อมกับชี้ไปที่เอวของโทมัส ชายฝรั่งงงงวยแล้วค่อยๆมองตามนิ้วของทิ้งโทมัสตาเบิกโพรงมองเอวของตน เขายังพกอัฐิของชายชาวบ้านคนนั้นอยู่อีกโทมัสรีบแกะวางไว้บนโต๊ะน้ำชาด้วยความกลัวเขามีท่าทีที่หลดลานทำให้ทิ้งกับท่านเลิศหัวเราะออกมาชายมาดดีอดไม่ได้เมื่อเห็นท่าทางของโทมัส เขาจึงพูดกับทิ้งว่าเหตุใดไปพูดกับโทมัสเช่นนั้นตอนนี้พวกเขาอาจจะสนิทกันแล้วก็ได้เห็นพกไม่ห่างตัวตั้งแต่วัดร้างแล้ว ท่านเลิศกล่าวพร้อมกับหัวเราะอย่างสนุกสนานชายมาดดีที่สังหารปีศาจด้วยปืนไฟของเขาเสียมาดเสียแล้ว ทิ้งหยอกล้อโทมัสซ้ำเข้าไปอีกจนชายฝรั่งบ่นออกมาเป็นภาษาฝรั่งทิ้งหยอกล้อโทมัสซ้ำเข้าไปอีกจนชายฝรั่งบ่นออกมาเป็นภาษาฝรั่งทิ้งถึงกับบอกกับโทมัสว่าดีใจขนาดนั้นเลยหรือ เขาจึงพูดภาษาของตนอย่างซาบซึ้ง ทิ้งกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ด้วยที่ท่านเลิศได้รับการศึกษาจึงสวนทิ้งไปว่า คำพวกนั้นเป็นคำด่าล้วนๆแค่โทมัสมันพูดด้วยใบหน้ายิ้มๆออกมาเท่านั้น ทิ้งชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะสบถออกมาว่าอ้าวไอ้นี่ ระหว่างที่พวกทิ้งหยอกล้อกันตัดไปทางของอากวยชายชาวจีนที่เดินไปยังห้องของตนเพื่อจะไปเอาอัฐิก่อนจะถึงห้องของตนต้องผ่านห้องของเพื่อนผีของตนก่อนอากวยหยุดเดินหันหน้าเข้าหาห้องประตูที่ว่าใบหน้าเศร้าๆค่อยๆเปล่งวาจาว่า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ตนนั้นอโหสิให้กับทุกสิ่ง สิ้นคำ อากวยก็เดินมายังห้องของตนเขาไม่รอช้าที่จะผลักประตูไม้เข้าไปภายใน บานประตูถูกเปิดออกจังหวะนั้นเองมันก็มีลมเบาๆประหลาดตีออกมาจากภายในห้องทั้งๆที่ภายในห้องของอากวยไม่ได้เปิดหน้าต่างเอาไว้ชายชาวจีนทั้งงงทั้งสงสัยแต่ทว่าในความรู้สึกของลมประหลาดนี้มันกระทบกายเบาๆนั้นมันมีกลิ่นคุ้นเคยลอยโชยตามของลมมาด้วยกลิ่นชาจีน อากวยพูดออกมาเบาๆชายชาวจีนรับรู้ได้เลยว่าต้องเป็นอาแปะแน่ๆกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นกายของอาแปะ ยิ่งรู้ที่มาของลมประหลาดก็ยิ่งทำให้ชายชาวจีนนั้นน้ำตาคลอ เขารู้สึกคิดถึงชายชราชาวจีนนัก ก่อนค่อยๆเดินไปหยิบห่อผ้าอันบรรจุอัฐิ แล้วก็นำเดินไปยังพวกท่านเลิศที่โทมัสกับทิ้งนั้นหยอกล้อกันอยู่ เป็นอะไรอีกพวกท่านเลิศถามกับอากวยเมื่อเห็นใบหน้าสลดที่เดินมาพร้อมกับอุ้มห่อผ้าขาว พวกทิ้งเลิกหยอกล้อกันทันทีบรรยากาศเริ่มกลับมาอยู่ในความเศร้าอีกครั้งพวกชาวจีนคนอื่นๆก็เริ่มพากันออกมาเพื่อจะไปลอยอังคารบอกลาอาแปะครั้งสุดท้ายท่านเลิศจึงถามว่าเหตุใดไม่เอาอาแปะไปฝังหลังศาลจีนเหมือนกับบรรพบุรุษคนอื่นๆ อาก้วยจึงบอกว่ามันเป็นความคิดของท่านผู้อาวุโส สิ้นคำของอากล้วยชายชาวจีนผู้อาวุโส เหมือนจะรู้จังหวะแกเดินออกมาจากพวกกลุ่มคนจีนก่อนจะพูดว่าตามประเพณีของชาวจีนเราจะไม่เผาศพกันหากเผาศพแล้วจะต้องนำไปฝังแบบไทยไม่เช่นนั้นมันก็จะไม่เป็นไปตามประเพณี ทิ้งอ้าปากพูดเมื่อได้ยินชายชราผู้อาวุโสกล่าวออกมา ท่านเลิศรีบเงื้อมมือไปข้างหลังทิ้งก่อนจะใช้นิ้วหยิกหลังทิ้งเบาๆชายหนุ่มที่โดนก็มองหน้าท่านเลิศชายมาดดีส่ายหัวทิ้งจึงหยุดการกระทำพวกเขารู้ดีว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนักแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่ชายชาวจีนผู้อาวุโสพูดออกมามันก็เกินไป อาแปะแกเป็นผู้ปกครองคนที่นี่มาตลอดอีกทั้งคุณงามความดีของแกมันเหลือขนานับนัก ใหญ่ถึงเอาประเพณีมาเป็นตัวตั้งแทนที่จะเอาความดีมาวัด แม้ทิ้งจะไม่เข้าใจนักแต่เมื่อชายหนุ่มมองไปอย่างอากล้วยชายชาวจีนเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ท่านเลิศคงเห็นในสิ่งนี้เลยไม่อยากให้ตนนั้นพูดสวนชายชาวจีนผู้อาวุโส แกคงเกรงว่าจะเป็นเรื่อง ระหว่างที่ทิ้งนั้นคิดท่านเลิศก็กำลังจะพูดกับพวกคนจีนว่า หากจะลอยอังคารให้มาลอยหลังเรือนของตนโดยให้อากล้วยพายเรือออกไปกลางแม่น้ำส่วนคนอื่นๆก็ยืนอยู่ที่ฝั่งไว้อาลัยและอำลาครั้งสุดท้าย ท่านเลิศจึงถามกับอากล้วยว่าเข้าใจคำว่าลอยอังคารไหม ต้องมีพิธีหลายอย่างและคำกล่าวบูชาที่ละเอียดยิบอีก สิ้นคำของท่านเลิศอากล้วยที่ได้ยินจึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเช่นนั้นก็ได้เพียงแต่เราร่วมกันรำลึกถึงคุณงามความดีของแก ตนคิดว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อได้ยินคำอธิบายของอากล้วยท่านเลิศจึงกล่าวว่าเช่นนั้นก็เอาตามที่ตนว่าก็แล้วกัน เมื่อทุกอย่างได้บทสรุปแล้ว ทุกคนต่างพากันเดินออกจากศาลจีนไป โดยมีท่านเลิศทิ้งอากล้วยโทมัสเดินนำหน้าขบวนในมือของอากล้วยโอบอุ้มอัฐิของอาแปะ ขบวนแห่งความเศร้าเกาะกลุ่มกันเดินไปเรื่อยๆท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน เหล่าชาวบ้านเริ่มหันหน้ามาพูดคุยกันพวกเขารู้ดีเรื่องชายชราอาแปะที่เสียชีวิตข่าวลือปากต่อปากอันแผ่ขยายกระจายไปอย่างทั่วถึง เขายังรู้ถึงสาเหตุการตายนี้อีก ระหว่างที่ขบวนพากันเดินจะถึงหน้าเรือนของท่านเลิศแล้ว จู่ๆก็มีชาวบ้านบริเวณนั้นบางส่วนค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกขบวนท่านเลิศ ชาวบ้านเหล่านั้นทำหน้าเศร้าแล้วก็กล่าวแสดงความเสียใจกับพวกนำหน้าขบวนอย่างท่านเลิศและอากล้วยเมื่อเหล่าชาวบ้านกล่าวไว้อาลัยเสร็จพวกเขาก็พากันเดินจากไป พวกท่านเลิศก็มาถึงเรือนของตนแต่ละคนแยกย้ายทำตามอย่างที่นัดเอาไว้ อาก้วยจึงฝากอัฐิไว้กับทิ้งเพื่อนรักของตนก่อนเขาให้เหตุผลว่าจะไปเอาเรือระหว่างที่ทิ้งกำลังถืออัฐิของอาแปะดวงตาของทิ้งก็เหลือบไปมองโทมัสก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยความตกใจว่าโทมัสนั้นเองเอาอัฐิของชาวบ้านมาด้วยหรือ ทิ้งกล่าวแล้วก็มองหน้าโทมัส โทมัสก็มองหน้าทิ้งแล้วก็พยักหน้าก่อนจะพูดว่าจะว่าอย่างไรดีล่ะ กลัวก็กลัวแต่หากปล่อยอัฐิที่น่าสงสารนี้เขาก็คงเป็นผีที่น่าสงสารอาจจะตามหลอกหลอนตนไปตลอดชีวิตก็ว่าได้ โทมัสกล่าวออกมาด้วยใบหน้ากลัวๆแต่แววตาของเขานั้นทิ้งและท่านเลิศเห็นได้และสังเกตว่ามันดูอ่อนโยนและสงสารอัฐินี้จับจิตถึงโทมัสจะเป็นคนขี้กลัวแต่ในจิตเขานั้นอ่อนโยนเหนือกว่าใคร อีกทั้งเวลาเขาจับปืนไฟเข้าในมืออีกชายคนนี้พึ่งพาได้สมแล้วที่เขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของตน ความคิดของทิ้งและท่านเลิศเกือบจะเหมือนกัน พวกเขามองหน้ากันและยิ้มก่อนจะมองไปยังกับโทมัสอีกครั้งไม่นานนักเรือของอาก้วยค่อยๆแจวมาชายชาวจีนค่อยๆเอาเรือนั้นมาเทียบฝั่งทิ้งยื่นห่อผ้าอันบรรจุอัฐิของอาแปะให้อาก้วย ทางท่านเลิศก็พูดขึ้นมาว่า ขอให้โทมัสเอาอัฐิชายชาวบ้านคนนี้ไปปล่อยกับอาแปะด้วย อาก้วยยินดีและยิ้มบอกว่าให้โทมัสขึ้นมาเลยอีกคนก็คือชายชาวจีนผู้อาวุโส ทั้งสามค่อยๆออกจากฝั่งไปเพื่อจะไปกลางแม่น้ำท่านเลิศจึงเชิญให้ทุกคนณที่นี้ยืนไว้อาลัยเป็นเกียรติแก่อาแปะและชาวบ้านคนนั้นทุกคนต่างยืนสงบนิ่งมองทอดตามอากล้วยไป ทางอากล้วยก็ค่อยๆก้มตัวหย่อนห่อผ้าลงในแม่น้ำ มือของอากล้วยค่อยๆปล่อยห่ออัฐิของอาแปะน้ำตาชายชาวจีนเริ่มไหล หยดตามห่อผ้าที่ค่อยๆจมลงไป จู่ๆมันก็มีดอกไม้หลากหลายสวยงามไหลตามแม่น้ำมา แต่ละคนงงงวยและมองหาที่มาที่ไปของมันปรากฏว่าต้นไม้ที่กำลังผลิดอกถูกลมปริศนาพัดหอบดอกไม้ที่สวยงามลงมาในน้ำ ราวกับว่ากำลังส่งอัฐิของอาแปะอยู่ ทว่าสิ่งที่ชวนตะลึงมันยังไม่จบ เมื่อลมหอบกลีบดอกไม้มากมายพัดมาถึงเรือที่อากล้วยนั้นอยู่ รูปร่างคล้ายกับอาแปะอันเกิดจากกลีบดอกไม้เกิดขึ้นหน้าเรือยืนอยู่เหนือผิวน้ำทุกคนที่จับจ้องทางอากล้วยอยู่ตะลึงพึงเพลิดเขาหันมาถามพูดคุยกันเจาะแจะว่าเห็นเหมือนกันหรือไม่ ทุกคนให้ความเห็นไม่ต่างกันว่าเห็นด้วยตาทั้งสองข้าง น้ำตาทุกคนนั้นอาบแก้มส่วนทางของอากล้วยที่กำลังชะงักเขาเงยหน้าขึ้นเห็นลางๆอันคล้ายกับร่างของอาแปะใบหน้าของแกกำลังยิ้มแล้วก็หายไปตามกับสายลมและกลีบดอกไม้ อากล้วยหยุดร้องทันที และก็พูดออกมาว่า ตนจะยอมรับว่าตนจะเป็นผู้นำศาลจีนตนจะดูแลทุกคนด้วยชีวิตต่อไปนี้จะไม่มีใครกดขี่พวกเราเหล่าคนจีนได้อีก อากล้วยกล่าวออกมาด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวและมั่นใจ สิ้นคำของชายชาวจีนอย่างอากล้วยห่อผ้าสีขาวตอนนี้ก็จมหายไปในแม่น้ำอันกว้างใหญ่นี้ โทมัสจัดการลอยอังคารอัฐิของชายชาวบ้านบ้างเขาพนมมือขึ้นอย่างเก้ๆกังๆขอให้ชายชาวบ้านคนนี้ไปที่ชอบที่ชอบไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาขอบคุณอันใด ทว่าไม่ถึงอึดใจเสียงเย็นๆกระซิบข้างหูของโทมัสว่า ขอบคุณนะ โทมัสถึงกับสะดุ้งขนลุกแล้วก็พูดออกมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ก็บอกแล้วไง ไม่ไม่ต้องมาขอบคุณ จากนั้นก็สิ้นพิธีการลอยอังคารอากล้วยค่อยๆพายเรือกลับเข้าฝั่งมาหาพวกท่านเลิศ เรือถูกผูกไว้กับตอไม้ข้างหลังเรือนของท่านเลิศก่อน รุ่งขึ้นจะออกไปทำงานค่อยเอาไปเก็บใจของชายชาวจีนคิดแบบนั้นใบหน้าสลดของอากล้วยและโทมัส ทำให้พวกชาวจีนและพวกท่านเลิศเข้าไปกอดกันกลมให้กำลังใจกันจนทุกคนนั้นค่อยๆพากันเดินออกจากบริเวณไป ระหว่างที่เดินพากันออกมาหน้าเรือนท่านเลิศนั้นเสียงเจียวจ้าวดังขึ้นไม่ใกล้ไม่ไกลพวกท่านเลิศและเหล่าคนจีนพากันมองไปยังจุดที่เกิดเหตุนั้นปรากฏว่าเป็นกลุ่มพวกชายนามว่าพญาคราวเขานั้นเดินเรียงแถวหน้ากระดานกลุ่มใหญ่มุ่งมาทางพวกท่านเลิศที่ยืนอยู่หน้าเรือนของตนในกลุ่มพวกของพญาคราวมีช้างและลูกสมุนทั้งสามห้อยตามมาด้วย ทว่าไม่มีขโมดทั้งสองยืนประจันหน้ากันราวกับขั้วบวกและขั้วลบ บรรยากาศอึมครึมอย่างบอกไม่ถูกทางพวกชาวจีนทำสายตาแข็งจ้องไปทางพวกพญาคราวอย่างไม่วางตา ส่วนทิ้งและโทมัสก็เอามือของตนนั้นไปแนบอาวุธของตนเอาไว้ หากมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ชักออกมาใช้ได้ทันท่วงที ทางฝั่งพวกพญาคราวก็ไม่น้อยหน้า พวกลูกสมุนก็เตรียมชักดาบออกมาเช่นกัน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านจากเสียงอึกทึกคึกโครมและพูดจากันตามประสาของตลาดและการค้าขายเงียบหายสิ้นมีเพียงแต่เสียงของใบไม้อันกระทบที่เกิดขึ้นจากลมเท่านั้น พวกเองคิดจะทำบ้าอะไรกันเก็บอาวุธเสีย พญาคร้าวกล่าวขึ้นมาก่อนโดยที่หันไปมองลูกสมุนของตนเขาทำใบหน้าเข้มแกมดุ พวกสมุนก็รีบเอามือออกจากอาวุธทันที ทางท่านเลิศเขาก็จ้องไปยังพญาคร้าวในหัวคิดว่าชายคนนี้กำลังจะมาไม้ไหนอีกจึงพูดเบาๆกับพวกทิ้งว่าอย่าผีผลามทำอะไรให้ดูท่าทีกันไปก่อน ทันทีที่ท่านเลิศบอกเช่นนั้นพวกทิ้งก็ทำตามอย่างไม่เต็มใจ พวกทิ้งไม่เชื่อใจและมีความแค้นในจิตกับชายคนนี้อยู่แล้ว จู่ๆพญาคร้าวก็เดินมาข้างๆท่านเลิศก่อนจะเอาแขนมากอดคอท่านเลิศแล้วก็หันไปทางพวกชาวบ้านพร้อมกับพูดลั่นว่า เรามาร่วมแสดงความยินดีกับเลิศชายผู้กล้าที่จะปราบปีศาจอย่างกระสือกันเถิด โดยมีพวกเราคนจีนที่นี่ร่วมใจกันด้วย ตนนั้นรู้สึกปลาบปลื้มจริงๆที่การไหว้วานของตนกับชายคนนี้สำเร็จผลอีกอย่างหนึ่งตนต้องขอโทษไอ้ทิ้งชายหนุ่มผู้นี้ที่เคยคิดว่าเป็นฝีมือของเขาพญาคร้าวพูดพร้อมกับค่อยๆก้มหัวเล็กน้อยให้ไอ้ทิ้งพวกท่านเลิศที่ยืนอยู่ถึงกับทำหน้าตาบอกไม่ถูกพวกเขานั้นยืนอ้ำอึ้งกับท่าทีของพญาคร้าวที่ผิดแปลกถ้าว่ามันยังไม่จบแค่นี้พญาคร้าวนั้นได้สั่งให้ลูกสมุนของตนไปเอาของที่เตรียมมาเอามาให้แก่พวกท่านเลิศท่านกำลังคิดจะทำอะไร ท่านเลิศพูดเบาๆกับพญาคร้าว ทางชายผู้เป็นพญาก็สวนว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองพญาคร้าวกล่าวออกมาสั้นๆแต่น้ำเสียงที่พูดออกมานั้นมันทั้งนิ่งและเย็นเฉียบทำให้ท่านเลิศนิ่งเงียบเมื่อพญาคร้าวมอบของต่างๆเช่นเครื่องนุ่งห่มอย่างดีเหล้ายาปลาปิ้งให้เสร็จพญาคร้าวขอตัวกลับเรือนของตนโดยอ้างว่าเขานั้นติดกิจมากมายที่ต้องไปทำ เขาพากันเดินจากไปเสียอย่างนั้นปล่อยให้ท่านเลิศงงงวยถ้าว่าของที่กองอยู่ตรงหน้าท่านเลิศพวกชาวจีนค่อยๆยกขึ้นไปบนเรือนให้ ทางอากล้วยก็ถามถึงท่าทีแปลกๆของพญาคราวนี้ ท่านเลิศจึงบอกว่าชายคนนี้ต้องมีแผนชั่วเป็นแน่แต่สิ่งที่น่าสงสัยยิ่งกว่าคือเขารู้ได้อย่างไรเรื่องปราบทาสกระสือเมื่อคืน ดูเหมือนว่ามันจะมีแค่พวกตนและพวกคนจีนเท่านั้นที่รู้ มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ ท่านเลิศกล่าวด้วยความสงสัยทางพวกชาวบ้านก็เดินมาร่วมแสดงความยินดีที่รู้ว่าปีศาจอย่างทาสกระสือสิ้นแล้ว และยินดีที่พญาคร้าวไม่จ้องจะเล่นงานพวกท่านเลิศแล้วด้วย เอาล่ะครับวิญญาณสองดวงได้จากไปอย่างสงบทางพญาคร้าวเขามีแผนอะไรกันแน่แล้วเหตุใดพวกพญาคร้าวรู้เรื่องทาสกระสือเมื่อคืน ท่านผู้อาวุโสแกโผล่มาจากไหนกันโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขออภัยที่หยุดเมื่อวานเนื่องจากไปพักผ่อนมารักและคิดถึงท่านผู้ชมเหมือนเดิมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ